สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูหรือใครทราบลัคนานะคะจากการผูกดวงกับนักโหราศาสตร์ก็สามารถที่ดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกห้า นะคะซึ่งดวงดาวที่อาจารย์ตั้งไว้นะคะ ช่วงวันนี้เลยนะคะก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะอยู่ตามราศีต่างๆแบบนี้ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกห้า นะคะกว่าดาวจะเปลี่ยนแปลงมีดาวย้ายก็จะเริ่มที่วันที่ สิบสอง มกรานะคะแต่ดูณตอนนี้ก่อนว่าชาวราศีธนูนะคะดาวประจำตัวของท่านไปอยู่ตรงไหนนะคะดาวประจำราศีธนูก็คือดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนของท่านหรือเขาเรียกว่าดาวตนุลักษ์นะคะ ไปอยู่เรือนคำว่าสหชะค่ะ สหชะแปลว่าอะไรแปลว่า สังคมก็ได้แปลว่าการสื่อสารแปลว่าญาติพี่น้องเพื่อนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อไปอยู่ตรงตรงเรือนอ่า สหชะก็แปลว่าชาวธนูตอนนี้ก็อาจจะกลับไป อ่าแล้วมาจากเรือนพันธุด้วยนะคะดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนพันธุพันธุสหชะก็อาจจะแปลว่าช่วงนี้ชาวธนูอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องช่วยเหลือญาติพี่น้องครอบครัว หรือเข้าไปดูแลคุณพ่อคุณแม่มากขึ้นดูแลผู้ผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นก็ได้ช่วงนี้นะอาจจะเป็นในแง่ของความรับผิดชอบอ่าแบบนั้นไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะเพราะว่าพระราหูไปอยู่เรือนอริใช่ไหมก็เจอปัญหาอะไรก็ชาวธนูก็พร้อมที่จะอ่าเขาเรียกว่า แบ่งเบาภาระหรือไปแก้ปัญหาให้ให้ให้เพื่อนก็ได้นะสาจะให้เพื่อนให้ญาติพี่น้องเหมือนอุทิศตนเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นอยู่ก็ได้นะคะถ้ามองก็จะเป็นประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรกับชาวธนูหรอกนะคะ เอ่อเราจะมาดูพบ ดาวที่จะมีการเคลื่อนไหวพรุ่งนี้นี่วันที่สิบสองเนี่ยนะคะดาว พระพุธที่อยู่เรือนอ่ามังกร พบกระดุมพระของธนูเนี่ยจะเดินย้อนลงมาตรงเนี้ย ย้อนลงมา ที่ลัคนาของธนูนี่แหละอ่ามา ทับลัคนาของธนูดาวพระพุธทีนี้เกิดเรื่องอะไรดาวพระพุธเนี่ยลงมาเนี่ยพระพุธมาจากภพไหนก็ต้องไปตาม ตำแหน่งของพระพุธนั่นแหละค่ะว่าพระพุธเป็นภพไหนของธนู พระพุธเป็นเจ้าเรือนปัตตนิอ่านะคะปัตตนิมากลุ่มลัคนามาอยู่เรือนลัคนาก็แปลว่าหนึ่งปัตตนิอ้าวก็อาจจะเป็นคนรักก็ได้อ่าคนรักนะคะ คนรักก็จะกลับมาแบบ เดินถอยหลังกลับมาถ้าไม่เข้าใจอะไรกันอยู่เนี่ยนะคะก็จะเหมือนกับ กลับมาเข้าใจกัน อ่ามากขึ้นนะคะเป็นคู่ คู่วิชาการ เป็นการใช้เหตุใช้ผลมากขึ้นในการพูดคุยทำความเข้าใจนะคะ พระอาทิตย์เนี่ยนะคะมาจากเดือนสุภะด้วยก็คือความดีงามอยู่แล้วใช่ไหมคะก็จะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นหรือมีเกณฑ์ช่วยเหลือร่วมมือกันมากขึ้นในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานก็ได้ถ้าท่านทำธุรกิจร่วมกันถ้าท่านมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันก็จะเหมือนกับ เปิดใจคุยกันมากขึ้นกับคนรักก็ได้นะคะอ่าเปิด เปิดในสิ่งที่จะแชร์ร่วมกันทำร่วมกันนะได้มากขึ้นในช่วงที่ดาวพระพุธลงมาท่านก็จะได้รับความช่วยเหลือนั่นเองช่วยเหลือจากคนรักก็ได้นะอ่าจากคนรัก อ่าเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของงานเรื่องของการเรียนก็ได้นะคะจากครูบาอาจารย์ก็ได้เพราะว่ามาอยู่เรือนของตัวเองแล้วก็เป็นดาวพฤหัสก็จะมองมุมแบบนั้นก็ได้ นะคะในความหมายคำว่าอ่าปัตตนินะคะกัมมะหรือบางท่านเนี่ยงานเนี่ยนะคะ ถ้าว่างงานอยู่ก็แปลว่าท่านจะได้งานทำแต่ถ้าท่านมีงานอยู่แล้วเนี่ย การงานท่านก็ยังมีความมั่นคงแหละแต่อาจจะมีเกณฑ์ขยับขยายทำอะไร เพิ่มขึ้นนะคะในความหมายคำว่าสุภะหรือการเรียนรู้การเรียนต่อการที่จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นเพราะอยู่ในเรือนของตัวเองนะคะ การที่จะต้องไปสังคมมากขึ้นออกสู่โลกภายนอกมากขึ้นใครที่เก็บเก็บตัวอยู่ก็จะไม่เก็บตัวอีกต่อไปละอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีการพูดคุยกันหาประสบการณ์การเรียนรู้จากโลกภายนอกมากขึ้นก็ได้ความหมายคำว่าพฤหัสไปอยู่เรือนสหัชชะนะคะก็จะให้มุมมองแบบนี้นะคะแล้ววันที่สิบสี่นะคะสิบสี่มกราคมเนี่ยดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนสุภะ เดินไปที่ราศีมังกรนะ สุภะ ไปอยู่ที่กระดุมพระนะคะไปเข้าเรือนกระดุมพระ ไปกุมกับ ดาวพระเสาร์คู่ธาตุไฟ แล้วก็ไปเจอดาวพระศุกร์คู่สมพลจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สุภะกระดุมพระหนึ่งแหละถ้าเป็นเรื่องของเงินและผลประโยชน์ท่านก็จะได้รับก้อนใหญ่ๆอ่าได้รับก้อนใหญ่ๆเพราะว่าอะไรพระเสาร์เนี่ยเป็นเรือนการเงินและเป็นเขาเรียกว่าเกษตรเกษตรก็คือความมั่นคงและพระเสาร์เป็นดาวใหญ่เป็นดาวประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์นะคะแต่ก็ไม่ได้แปลเขาเสียเสมอไปนะพระเสาร์เวลาได้ได้เยอะๆได้ใหญ่ๆนะเออใหญ่มากด้วยก็แปลว่าได้เงินก้อนใหญ่ก็ได้ นะคะได้เงินจากการช่วยเหลือของอ่าของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้สุภะ ก็แปลอย่างนั้นได้ด้วยนะคะ และโดยเฉพาะดาว พระศุกร์ที่เป็นคู่สมพลเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะไง ก็เลยมองในแง่ของโชคลาภลอยได้ด้วย โชคลาภลอยในเรื่องของหุ้นหวยลอตเตอรี่ก็ได้ การขอพรสู่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ อ่านะคะได้รับความช่วยเหลือแบบนั้นเกิดขึ้น กับชาวอ่าธนูนะคะ เราไปดูพระศุกร์เนี่ยนอกจากลาภะแล้วพระศุกร์มาจากเรือนอะไรถึงแม้จะมาจากเรือนอรินะอริมันคือการแก้ไขปัญหา นะคะการแก้ไขปัญหาในเมื่อเป็นคู่สมพลอยู่อะนะคะแล้วอยู่ในภพกระดุมพระเพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาอะไรก็ตาม มีทางออกเสมอสู่พระมีทางออกเสมอมีสิ่งปาฏิหาริย์ ช่วยเหลือแบบไม่คาดคิดคาดฝันทำให้ชาวธนูเนี่ย อืมไม่ค่อยจะเจออะไรที่ ที่แบบ แก้ไม่ได้อะมองอย่างนั้นเลยนะไม่มีอะไรที่จะแก้ไม่ได้ก็จะพูดประมาณนี้นะคะแล้วพอวันที่สิบหกนะคะสิบหก สิบหกมกราเนี่ย ดาวพระอังคารนะคะที่อยู่เรือนวินาศเนี่ย ที่เป็นเกษตรอยู่วินาศ เดินมาทับลัคนา นะคะ ดาวพระอังคารครองสองเรือนนะคะ บุตตะฮะ บุตตะมาทับลัคน์ก็อาจจะเป็นช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของหนึ่งนะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้การมีโครงการมี งานใหม่ๆเข้ามานะคะเพราะว่าพระพุธนี่คือเรือนการงาน นะคะพระพุธกับพระอังคารเข้ามาก็กลายเป็นว่าการเซ็นสัญญางานใหม่อ่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของงานนะคะพระพุธมาจากเรือนปัตตนิก็คือการเซ็นสัญญาและ ปัตตนิคือการเซ็นสัญญาอ่าเรื่องของงานใหม่ๆถ้าหนึ่งคนว่างงานได้งานทำคนที่มีงานอยู่แล้วอาจจะมี ออเดอร์มียอดเพิ่มขึ้นมีลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มขึ้นเพราะมาจากเรือนบุตตะ นะคะเข้ามา มีลูกค้ารายใหม่เพิ่มมากขึ้นให้ความหมายที่ดีในภพ กัมมะเป็นการขยับขยาย ขยายก็เพราะว่าพระอังคารคือการขยายได้ด้วยนะคะเป็นการแบบ ไม่คาดคิดคาดฝันว่าจะได้ยอดได้อะไรเยอะๆ ท่านเกิดได้ขึ้นมา เพราะว่าถึงแม้จะเป็นวินาศมันแปลว่าเป็นความมหัศจรรย์ก็ได้เป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิด อ่านะคะเพราะว่าอะไรพระอังคารเนี่ยเข้ามาอยู่ราศีธนูซึ่งเป็นเรือนของพฤหัสนะคะอ่าดาวประจำตัวของธนูคือพฤหัสอยู่แล้วพฤหัสเป็นคู่สมพลกับพระอังคารก็ช่วยเหลือพระอังคารอยู่แล้วนะคะในแง่ของอ่า ภพสหชะคือการให้ความร่วมมือนะการติดต่อการดีลงานต่างๆพันธุนะให้ความมั่นคงเกิดขึ้นกับชาวธนูเองนะคะเพราะเข้าเรือนของธนูนั่นเองซึ่งเป็นดาวคู่สมพลกันนะคะแล้วก็เป็นดาวคู่วิชาการกับ ดาวพระพุธด้วยก็เลยมองโดดเด่นในเรื่องของงานน่ะผลประโยชน์ในเรื่องของงานได้ครับได้รับความร่วมมือนะคะกรรมะปัตตนิเป็นอย่างดีนะคะจากลูกค้าคู่ค้าอ่านะคะหรือแม้กระทั่งคนรักก็ได้ด้วยถือว่าดีนะคะ ให้ความหมายที่ดีมากหรือถ้าใครโสดนะ นะในเมื่อดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่เรือนของตัวเองอ่ะก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนรัก เจอแบบไม่คาดคิดคาดฝันเนาะอืมบางท่านอยู่ๆไปเจอกันในเฟซ แชทออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะอ่าเพราะว่าวินาศอาจจะเป็นคนทางไกลเป็นคนมีตำหนิมาก่อนหรือบางคนก็เจอกันเพราะเรื่องงานนั่นแหละเพราะว่าพระพุทธมาจากกรรมะการงานด้วยนะคะ หรือแม้กระทั่งอาจจะแปลว่ามี คนแนะนำก็ได้ด้วยนะ อ่ามีคนแนะนำให้รู้จักกันก็เป็นประมาณนั้นได้นะคะในเรื่องของความรักอาจารย์ก็ยังมองว่าให้ความหมายที่ดีสำหรับชาวธนูใครที่เป็นคนรักกันอยู่แล้วก็ยิ่งรักกันมากขึ้นนะคะเข้าใจกันมากขึ้นไม่ได้แปลว่าเป็นคู่ปะทะนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าคู่นี้เป็นคู่คู่อาจจะแปลในแง่ของความกระฉับกระเฉงมากกว่าแล้วอยู่ในเรือนที่ดีเป็นเรือนของดาวคู่ คู่มิตรคู่วิชาการกันคู่สมพลต่อกันมันก็เลยไม่ได้แปลถึงความเสียหายอ่านะคะทุกอย่างมันมีอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบอะไรรุนแรงอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะพอถึงวันที่สิบเก้านะคะวันที่สิบเก้าเนี่ยดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์นะคะ เดินลงมาที่ ราศีธนูเองก็จะจับกลุ่มกับพระอังคารได้คู่มิตรอืมนะคะได้คู่มิตรแล้วก็ คู่ธาตุน้ำเกิดขึ้นแล้วดาวพระศุกร์มาจาก เรือนลาภะนะคะ เรือนลาภะก็โชคลาภลาภลอยก็ได้ อ่ามาลาภลอยทับลักตัวเองอ่ะ เข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝันวินาศเห็นไหมคะก็เข้ามาแล้วก็อันนี้มาจากบุตรตาอาจจะแปลว่าหุ้นหวยลอตเตอรี่อะไรก็ว่าไปได้เงินแบบ พิเศษแบบนั้นน่ะก็เป็นไปได้หรือได้เงินจากงานก็ได้ด้วยก็เพราะพระพุทธมาจากกรรมะด้วยอ่าโดยเฉพาะปัตตนิก็แปลว่าได้รับความร่วมมือเห็นไหมคะมันก็ ยิ่งมองความหมายดีมากๆได้เยอะๆได้ใหญ่ๆด้วย นะคะในเรื่องของเงินและก็ ผลประโยชน์นั่นเองนะคะที่ชาว ราศีธนูจะได้รับเป็นเป็นกอบเป็นกำนะอย่าลืมนะเรือนพฤหัส พระศุกร์มาอยู่เรือนของพฤหัสเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคกันนะลาภะเห็นไหมคะ โชคก้อนใหญ่ๆเนาะเนี่ย คู่ธาตุน้ำคู่มิตรเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับแบบสิ่งที่ดีๆอันจะเกิดขึ้นได้เลยนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะก็ขอให้โชคดีทุกท่านเหมือนดังที่ดวงดาวให้คุณกันแล้วกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมถูกใจอาจารย์ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ